สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยยิ้มทั้งที่ในใจร้องไห้ไหม บางวันเราก็แต่งตัวดี ทำงานได้ พูดคุยกับคนอื่นเหมือนปกติ แต่ลึกลงไปกลับมีบางอย่างที่เงียบ เหงา และหนักอึ้ง เหมือนกำลังฝืนไปต่อ ทั้งที่ยังไม่ได้เยียวยาสิ่งที่เคยเจ็บ บางความทุกข์ไม่ได้ส่งเสียง แต่มันซ่อนอยู่ในวิธีที่เรามองโลก ในคำที่เราพูดกับตัวเอง ในความเงียบที่ไม่มีใครได้ยิน วันเข้าพรรษา ไม่ใช่แค่วันแห่งการเข้าวัด หรือถือศีล แต่มันคือ จังหวะพักใจ ที่ธรรมชาติเตือนให้เราหยุด แล้วกลับมามอง ข้างใน พรรษาคือฤดูของการฟื้นใจ ไม่ต้องพยายามให้ใครเข้าใจ แค่ให้ตัวเอง หายใจ อย่างแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจทุกข์โลกทั้งใบก็ดูหม่นหมอง แต่ถ้าใจเริ่มคลายโลกก็เปลี่ยนตาม วิดีโอนี้จะพาคุณไปพบกับ 5 ทางออกจากความทุกข์ ที่จะเปลี่ยนพรรษานี้ให้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของใจคุณ พรรษานี้ไม่ต้องไปไหนไกล แค่กลับมาอยู่กับใจตัวเองก็พอ ความทุกข์ไม่ได้เจ็บที่สุดในวันที่มันเกิด แต่มักจะเจ็บในวันที่เรายังไม่ยอมรับมัน หลายคนแบกอดีตไว้แน่น ไม่ใช่เพราะมันยังทำร้าย แต่เพราะใจยังไม่ยอม เห็นตามจริง บางคนเสียคนรักแต่ยังคิดว่ามันไม่ควรเกิด บางคนผิดหวังจากคนใกล้ตัวแต่ยังย้ำคิดว่ามันต้องดีกว่านี้ เราติดอยู่ในคำว่า ไม่น่าเลย ทั้งที่ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนั้นเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อริยสัจสี่คือความจริงของชีวิต ข้อแรกคือ ทุกข์ และข้อที่สองคือ เหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือ ความยึด เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ แต่เพราะเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ถ้าเรายังไม่ยอมรับเราก็ปล่อยวางไม่ได้ ถ้าเรายังหนีจากความจริงใจก็ยังถูกจองจำ การยอมรับไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือก้าวแรกของการเยียวยา เพราะเมื่อเรากล้ารับความจริงใจก็จะเริ่มวางสิ่งที่เคยแบกไว้ได้ ยอมรับคือกุญแจดอกแรก ที่ปลดล็อกใจให้เป็นอิสระ เราทุกคนต่างมีภาพในใจที่ยึดไว้ ภาพของ ฉันควรจะเป็นแบบนี้ ภาพของ เขาควรทำกับฉันแบบนั้น ยิ่งเรายึดภาพนั้นแน่นเท่าไรใจก็ยิ่งทุกข์ ความยึดไม่เคยเบา มันเหมือนเชือกเส้นเหล็ก ที่มัดเราไว้กับความเจ็บแบบเดิมซ้ำๆ เชือกเส้นนี้บางทีไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันมาจากคำเล็กๆ ว่า ต้อง ควร หรือไม่ยอม พระพุทธองค์สอนไว้ในอนัตตลักขณสูตร ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นของเรา เพราะสิ่งใดเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งนั้นย่อมไม่ใช่ตัวเรา เมื่อเรารู้ว่า สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยง เมื่อเรายอมให้ตัวตนหลุดจากคำจำกัดความ ใจเราก็จะค่อยๆ คลาย เราไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดเวลา ไม่ต้องเข้มแข็งทุกวัน ไม่ต้องให้ใครเข้าใจตลอดชีวิต แค่ปล่อย ปล่อยตัวเราในแบบที่เคยคาดหวัง เพื่อให้ใจได้พักจากการพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ต้องเป็นก็ได้ บางสิ่งในใจไม่ต้องเปลี่ยน แค่ปล่อยมันจะคลายเอง ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่มักเกิดจากวิธีที่เรามอง เรื่องเดียวกันบางคนเจ็บ แต่อีกคนกลับยิ้ม แล้วเรียนรู้จากมัน ใจคนต่างกัน เพราะมุมมองไม่เหมือนกัน มีคนเคยบอกว่า โลกใบเดิมจะไม่เหมือนเดิม เมื่อเราเปลี่ยนวิธีมองมัน ในพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มโน วิญญาณัง โลกัสมิง ปฐมัง ปัปพติ แปลว่า จิตเป็นสิ่งแรกที่ปรากฏในโลก ใจเป็นต้นกำเนิดของทุกประสบการณ์ ถ้าเรามองโลกด้วยความโกรธ ทุกอย่างก็จะน่าหงุดหงิด ถ้าเรามองคนอื่นด้วยความระแวง แม้เขายิ้มเราก็ยังไม่ไว้ใจ แต่มุมมองนั้นเปลี่ยนได้ แค่เราหยุดตั้งคำถามใหม่ จาก ทำไมต้องเจอกับสิ่งนี้ เป็น สิ่งนี้กำลังจะสอนอะไรเรา ทุกข์ก็ไม่ใช่ศัตรู แต่มันอาจเป็นครูที่ใช้ภาษาหนักแน่นที่สุด เพื่อให้ใจเราแข็งแกร่งจากภายใน เปลี่ยนคำถามในใจ ความทุกข์ก็จะเปลี่ยนบทบาทในชีวิต เคยรู้สึกไหมว่าทุกอย่างรอบตัวมันดังเกินไป เสียงคน เสียงงาน เสียงความคิดในหัว ดังจนเราฟังไม่ออกว่าใจเราต้องการอะไรจริงๆ บางครั้งการเยียวยาใจ ไม่ใช่การหาคำตอบ แต่คือการหยุดถามสักพัก ใจเหมือนน้ำที่ขุ่น ยิ่งคน ยิ่งฟุ้ง แต่ถ้าหยุดนิ่งวันหนึ่งมันจะใส พระพุทธองค์ตรัสถึงสมถะและวิปัสสนา ว่าสติคือทางแห่งการทำให้ใจสงบ และความสงบจะเป็นพื้นฐานของปัญญา เราไม่ต้องนั่งสมาธิวันละชั่วโมง ไม่ต้องฝึกขั้นสูงให้วุ่นวาย แค่หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ วันละไม่กี่นาที ใจก็ได้พัก ลองหยุดทุกอย่างแค่ 5 นาที อยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องรีบหาย แค่ยอมให้ใจได้ อยู่เฉยๆ อย่างที่มันเป็น ในความเงียบนั้น คุณอาจได้ยินเสียงของใจตัวเอง เสียงที่คุณเงียบมันไว้นานเหลือเกิน บางทีการหยุด คือคำตอบที่ใจตามหามาตลอด หลายครั้งที่ใจเราหนัก ไม่ใช่เพราะมีเรื่องเลวร้ายมากมาย แต่เพราะในใจไม่มีอะไร ดีพอจะถ่วงน้ำหนักนั้นไว้ได้ เหมือนคนว่ายน้ำไม่เป็น ยิ่งตะเกียกตะกาย ก็ยิ่งจม แต่ถ้าเรามีบางสิ่งให้ยึดใจไว้ เราจะไม่จมแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุญย่อมเป็นเครื่องชำระจิต เหมือนน้ำสะอาดที่ล้างใจให้ใส บุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่ต้องทำให้คนเห็น แค่คิดดี พูดดี ทำดี ด้วยใจบริสุทธิ์ นั่นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนคลื่นในใจ ให้สงบลงได้ เข้าพรรษานี้ คุณอาจไม่ต้องถือศีลแปด ไม่ต้องนั่งวิปัสสนาเป็นชั่วโมง แค่มีเมตตาเล็กๆ กับตัวเอง ช่วยคนอื่นในเรื่องเล็กน้อย หรือแค่ให้อภัยคนที่ไม่เคยขอโทษ บุญแท้คือการเปลี่ยนใจที่หนัก ให้เบาขึ้น ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้น แต่เพราะใจเริ่มวางเป็น และเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม บุญไม่ใช่แค่การให้กับคนอื่น แต่คือของขวัญที่เรามอบให้หัวใจตัวเอง บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบใหม่ แค่ต้องการเริ่มฟังใจตัวเองอีกครั้ง พรรษานี้ คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในทันที ไม่ต้องเร่งรีบเดินหน้า ไม่ต้องแบกใจให้เข้มแข็งทุกวัน แค่ให้ตัวเองได้พักจากความคาดหวัง ให้ใจได้หายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ได้รู้ว่าแม้ยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็ยังมีค่าอยู่เสมอ หากคุณได้ลองยอมรับความจริง ปล่อยสิ่งที่ยึดไว้ เปลี่ยนมุมมองจากความทุกข์ สร้างพื้นที่ว่างให้ใจได้สงบ และค่อยๆ เติมบุญเล็กๆ ด้วยใจที่เบา นั่นแหละคือการรีเซ็ตชีวิตที่แท้จริง ไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าจะดีขึ้นแค่ไหน แต่ถ้าใจเริ่มเปลี่ยนวันนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมอีกต่อไป วันเข้าพรรษาไม่ใช่แค่วันในปฏิทิน แต่มันอาจเป็นวันที่คุณได้เริ่มต้นใหม่กับใจของตัวเองจริงๆ บางจังหวะในชีวิตไม่ได้ต้องรีบเดินต่อ แค่หยุดแล้วหันกลับมา รักตัวเองให้เป็น ก็พอแล้ว ขออาราธนาบุญบารมีทั้งหลาย โปรดนำพาความสุข ความสำเร็จ มาสู่ทุกท่านและครอบครัว หากรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญพิมพ์ สาธุ รับพร กดติดตามเพื่อร่วมเส้นทางแห่งบุญไปด้วยกันนะคะ